KruBird มีเทคนิคในการตอบข้อสอบ gerund ในวิเดียวมาสอนนะฮะ ก่อนอื่นเลยมารู้จักกันนะฮะว่า gerund คืออะไร gerund เนี่ยเป็นการเอา verb มาเติม ing เพื่อให้กลายเป็นคำกึ่งคำนาม เช่น learn เป็น verb แปลว่าเรียน เติม ing เข้าไปก็กลายเป็น learning แปลว่าการเรียน talk แปลว่าพูด เติม ing เข้าไปก็กลายเป็น talking การพูด อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า gerund นะฮะ gerund เนี่ยจริง ๆ แล้วจะวางในตำแหน่ง subject หรือ object ได้เหมือนคำนาม เช่นสมมติ KruBird เนี่ยบอกว่า smoking causes lung cancer การสูบบุหรี่เป็นสาเหตุก่อให้เกิดโรคอะไรโรคอะไร โรคมะเร็งที่ปอดนะฮะโรคมะเร็งปอด subject ก็คือคำว่า smoking เห็นเปล่าว่า gerund เนี่ยเป็น subject ได้ เป็น subject ได้ก็เป็น object ได้นะ เช่น I like swimming ฉันน่ะชอบว่ายน้ำ swimming เป็น object อย่างเงี้ยเป็นต้น แต่วันนี้คงไม่ได้สอนแบบ subject object นะฮะ จะสอนโครงสร้างที่บางคนอาจจะไม่ทราบก็คือจริง ๆ แล้ว gerund เนี่ยเป็น object หลัง preposition ก็ได้คำที่อยู่หลัง prepo เนี่ยถ้าเกิดเป็นคำนามนะเขาเรียกว่าเป็น object หลัง prepo gerund ก็ไปวางในตำแหน่งหลัง prepo ได้ เช่นเราบอกว่า she's good at painting หล่อนนะเก่งในการวาดภาพมากเลยการระบายสีอะไรแบบเนี้ย painting เป็น gerund อยู่หลัง prepo ได้ วันนี้เน้นตรงนี้นะฮะ ให้จำไว้เลยว่าสมมตินักเรียนเนี่ยเจอโจทย์ที่ช่องว่างอยู่หลัง preposition ให้เช็คดูครับว่าใน choice เนี่ยเป็น verb หมดเลยไหม ถ้าเป็น verb หมดเลยคำตอบมีโอกาสตอบเป็น gerund สูงมากๆ เราจะใช้วิธีการนี้เมื่อเราแปลไม่ออกเราแปลไม่เก่งนะฮะ ถ้าแปลไหวก็ลองแปลแล้วกัน แต่ถ้าแปลไม่เก่งยึดหลักว่า เจอช่องว่างหลัง prepo choice เป็น verb หมด ตอบ gerund เจอช่องว่างหลัง prepo choice เป็น verb หมด ตอบ gerund preposition ก็พวก in on at by with between อะไรพวกนี้ มาดูตัวอย่างกันฮะ เช่นสมมติ KruBird เห็น choice เป็น verb หมด ช่องว่างอยู่หลัง prepo คือ by ตอบ gerund คือ d dog ถัดไปครับ choice เป็น verb หมด ช่องว่างอยู่หลัง of เป็น prepo ตอบ missing ข้อ 3 ฮะ choice เป็น verb หมด ช่องว่างอยู่หลัง prepo คือ by ตอบ selling ข้อถัดไปนะฮะ choice เป็น verb หมด ช่องว่างอยู่หลัง about ตอบ gerund คือ making ถัดไป choice เป็น verb หมด ช่องว่างอยู่หลัง prepo คือ on ตอบ hearing สังเกตนะไม่ยากเลยนะ คิดเนี่ย1วิก็น่าจะคิดออกเลยเนาะแต่จะเสียเวลาตอนการนิดหนึ่งนะนักเรียนบอกไหนบอก1วิคะเห็น KruBird ทำเนี่ยล่อไปประมาณ 4-5 วิ KruBird ต้องก้มกลางเลยนะฮะหมายถึงถ้าคิดอ่ะคิดเฮ้ยวิเดียวก็ออกแล้ว แต่ว่าถ้าแปลไหวให้แปลนะ แล้วเตือนนิดนึงนะฮะโจทย์มันมีทั้งง่ายแล้วก็ยาก โจทย์ยากกว่านี้ก็มี เช่น อาจจะมี adjective ที่หน้าตาคล้าย verb มาหลอกอะไรแบบนี้แต่นี้เป็นพื้นฐานที่ต้องได้นะฮะบางทีข้อสอบ TOEIC ก็ออกระดับนี้ก็มีนะฮะมันมีทั้งง่ายและยากปนกัน เดี๋ยวฝากคำคมทิ้งท้ายก่อนปิดคลิปครับ เขาบอกว่า it always seems impossible until it's done มันดูเหมือนเป็นไปไม่ได้นะ จนกว่าจะมีคนทำได้ หลายครั้งเนี่ยนักเรียนอาจจะคิดว่าเฮ้ย TOEIC 750มันยากเกินไปสำหรับเราหรือเปล่านะฮะแต่อย่าลืมนะว่ามีคนทำได้มาแล้ว ดังนั้นนักเรียนก็มีโอกาสทำได้เช่นกัน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ